ข่าวนี้มันก็จะเงียบๆหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ข่าวข่าวนี้สื่อใหญ่ก็ไม่ค่อยจะนำเสนอเท่าไหร่ครับจริงๆเป็นข่าวเมื่อวันสองวันที่แล้วนะ หลังจากที่นะครับทางศาลเนี่ยนะไปจี้อัยการบอกว่าตกลงจะเอายังไงคดี หาเสียงหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันขัดรัฐธรรมนูญไหมเนี่ย ก็เรียกจี้เพราะว่าใกล้จะถึงวันที่จะเปิดเปิดประชุมสภาแล้ววันที่สามที่สี่นี่แล้ว นะครับศาลก็เร่ง ปรากฏว่านะครับ คำร้องนี้เป็นคำร้องที่กกต.ตีตกไปแล้วนะ ปรากฏกกต.กลับลำครับ นะกลับลำฮะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ากลัวติดคุก <laughs> ก็เลยเอากลับมาสอบสวนใหม่นะเพราะว่าศาลไปเร่งมาไง ศาลไปเร่งอัยการแล้วอ่ะกกต.ตีตกได้ไงอ่ะ ก็ไอไอไออัยการก็เลยอาจจะต้อง ไม่แน่อัยการนะอาจจะไปเร่งอาจจะไป จี้กกต.เฮ้ยเอาไงตกลง เพราะอาจมันอาจจะมีผลมาไง นะกกต.ก็ต้องไอ้นี่มาก่อนแล้วค่อยอัยการก็ต้องมาแล้วก็ค่อยไปยื่นศาล พอกกต.กกต.ตีตกไปปุ๊บอัยการก็เลยเอ้ยเอาไงวะ อัยการกกต.ตีตกไปอ่ะอัยการก็ไม่กล้าส่งเรื่องดิ นะเพราะกกต.ตีตกฉะนั้นกกต.ก็ต้องกลับมานะครับกลับลำไปเร่ง รับคำร้องนี้แล้วก็มาสืบสวนว่ามันขัดกฎหมายเลือกตั้งเปล่าขัดรัฐธรรมนูญเปล่า อย่างนั้น ก็ได้ นะครับงานนี้ซวยกันหมดครับงานนี้ซวย ไปตีตกได้ยังไงอะ หาเสียงแก้หนึ่งหนึ่งสองมันขัดรัฐธรรมนูญมันขัดกฎหมายความมั่นคงอยู่แล้วอ่ะ เพราะหนึ่งหนึ่งสองมันก็เกี่ยวกับกฎหมายความมั่นคงอ่ะ มันเกี่ยวเนื่องกันครับ นะ เออมันอยู่ในหมวดความมั่นคงอ่ะ เออ แหมแล้วศาลก็มีคำวินิจฉัยออกมาแล้วบอกถ้ายกเลิกหนึ่งสองเนี่ยมันก็เท่ากับว่านะครับเป็นการ สั่นคลอนสถาบันนะ เออ งานนี้ไม่น่าจะเสร็จก่อนจะต้องเสร็จก่อนสามที่สี่อ่ะวันที่สามที่สี่แหละครับงานนี้น่าจบไว ไม่น่าจะยืดเยื้ออะไรรอหน่อยครับทนอีกนิดหน่อย อีกไม่กี่วันเองครับ นะวันนี้ก็วันที่หนึ่งแล้วใช่ไหม เออ สิ้นเดือนแล้วเนี่ยนะเดี๋ยวก็อีกสองสามวันก็จะเปิดเนี่ย น่าจะ นะน่าจะจบก่อนหรือเปล่า นะ ถ้าไม่งั้นเนี่ยมันก็นะครับ เดี๋ยวมันจะคลาคาซังกันนะ เออ หรืออาจจะภายในอาทิตย์สองอาทิตย์หรือเปล่า แหมงานนี้ก็หัวโขดก้นขวิดกันแหละครับตอนนี้ นะมาเร่งจี้กันเอาตอนโค้งสุดท้ายอย่างนี้ โอ้โห แหมฟ้ามีตาครับท่านผู้ชมครับ นะ ฟ้ามีตาไอเราก็ว่าเอ๊ะตีตกได้ยังไงปัญหาเสียงบิดเบือน fake news เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะไอมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่พวกมันไป หาเสียงกันนะบอกหนึ่งหนึ่งสองไว้ใช้กลั่นแกล้งกันหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมีข้อบกพร่องนะอย่างเงี้ย นะหนึ่งหนึ่งสองโทษหนักเกินไป หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะเอาไว้แบบว่า ปิดปากประชาชนกลั่นแกล้งกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่จริงเลยมันไปหาเสียงอย่างเงี้ยมันก็ไม่จริงแล้วอ่ะ เออ ไปกลั่นแกล้งใครได้อ่ะหนึ่งหนึ่งสองลองไปกลั่นแกล้งลุงตู่ดิได้ไหม ไม่ใช่ว่าจะแจ้งความใครก็ได้นะหนึ่งหนึ่งสองอ่ะ นะครับ ใช่ไหมแค่นี้ก็บิดเบือนแล้ว เออ มันต้องมันต้องมีหลักฐานมีอะไรนะอัยการถึงจะส่งส่งฟ้องได้ไม่ใช่ว่าอยู่ๆลอยๆก็จะไปแจ้งขนาดหมอวรงค์แกโดนแจ้งหนึ่งหนึ่งสองแกยังยกฟ้องเลย บอกอัยการบอก ไอ้พวกสามนิ้วมันไปแจ้งความหนึ่งหนึ่งสองหมอวรงค์อ่ะก็ยังแจ้งไม่ได้เพราะว่า ไม่ใช่ว่ามีหลักฐานมีอะไรไปหาใส่ร้ายบิดเบือนอย่างเงี้ย ใช่ไหม เออนั่นแหละครับเจตนาสำคัญนะว่านะคนนั้นเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์การเมืองโดยวิพากษ์วิจารณ์สถาบันโดยสุจริตหรืออาฆาตมาตร้าย ก็แค่นั้นเองแต่คนที่พวกที่มันโดนหนึ่งหนึ่งสองอ่ะโอ้โห นะแต่ละคนเนี่ยล่าสุดอะไรติดคุกไปหลายคนเลยเนี่ย นะ เออนั่นแหละครับนะงานนี้นะก็ต้องทำ ต้องมีใครติดคุกแหละนะไม่พิธากกตแหละแต่งานนี้นะ
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe กันด้วยนะครับ